สวัสดีครับพี่น้อง มาพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวเพชรจะพามากินย่างกุ้งกินกับตำบักหุ่ง
พลิกแล้วแม่
<laughs> พี่น้องของแซ่บครับผม
พลิกขึ้นแล้วแม่ให้มันเหลืองเหลืองให้เขาเห็นน่ะ
เห็นไหมพี่น้องหน้าตา น่ากินบ่ครับ เดี๋ยวตำบักหุ่งพี่น้องเอาบัดนี้ของแซ่บเข้ากันหลาย สุกแล้วพี่น้อง หน้าตาสีสันแต่ว่าบางตัวครับยุ่งนอกเดี๋ยวยังเปลี่ยนกันเข้าไปข้างในครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ย่างกุ้งเผาเฮา ตำบักหุ่ง ไอพี่น้องเว้ยสีสันหน้าตา <laughs> สุดยอดผักก็มาเป็นสวนคือเขาครับผมหอมผ้าหอมป้อมเนี่ยครับ มาพี่น้องตั้งกล้องกินกันได้ครับสวัสดีครับพี่น้อง
สบายดี
นี่พี่น้อง
ตำบักหุ่งเด้อ
มามาพี่น้องตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
กุ้งเผาพี่น้อง <laughs> มามาพี่น้องมามามากินกันเลยครับ เอากินไหม
มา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 กินตำบักหุ่งน้ำกัน
<laughs> แต่ผมก็นะฝีมือว่าเวทต่ำจะเป็นแนวใดบ่
ตำบักหุ่งกุ้งเผามา
กินไหม
แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ
ย่างกุ้งด้วยแม่กินครับ ตัวนี้บ่าวเพชรอันหยิบมาเลยขาด
แซ่บ
แซ่บป่ะแม่
แซ่บสุดยอด
<laughs>
ตำบักหุ่งของบ่าวเพชรแซ่บค่ะ
ไม่เรียกกับว่าแซ่บนะแม่เนาะ
แต่แม่นั่นอดโรคกระเพาะบ่
ครับ
โรคกระเพาะกินน้ำน้อยก็บ่ได้
ครับ
เป็นกระเพาะแต่ว่ามักตำบักหุ่งมักหลาย มามามากินกันมา
ครับดู ตำหุ่งเป็นถาดนะแม่เนาะ เส้นบะหุ่งกับมากับมันเลยพี่น้องก็กรอบเลย คนท้องก็ไปนอน กินไม่ได้ ทำใหญ่เลยพี่น้อง เฮ้ย <laughs> พี่น้อง อันนี้มันก็แซ่บๆเด้แต่อยู่หมองกันไต้หัวมันนะแม่เนาะ กินแม่กินก็กินกุ้งก็ได้แม่กินแต่หมูก็ได้ เนาะ ต่อไปแม่นแม่ล่ะมากินน้ำพี่น้อง น้องม่นกับทองเริ่มแย่งกันเรื่อยๆแล้วแม่เนาะ
เฮ็ดหยังก็ยากแล้ว
<laughs> มันยังก็ยาก
ท้องใหญ่เฮ็ดหยังก็ยากติงโตก็ยาก
ครับ
ลุกก็เออนั่งก็เออแต่ มีลูกน้อยแห้งคักเนี่ย
เลยตกไข่เลย
เอาแต่ลูกละบาด
ครับ ว่าเป็นกับแม่แล้วสิ
แม่แหละ
แม่เราจะมาพาเห็นครับ
เอาเบิ่งมาแย่ง มาก็บ่ได้บ่มีไผสิเฮ็ดได้ใด
นั่น
ก็มีเท่าแม่ผู้เดียวนี่
มีแม่จบเลยมีแม่อยู่ผู้เดียว
สงสาร แม่อยู่พุ่นแม่ก็นอนบ่หลับเป็นห่วงรู้จักว่าลูกท้องก็เป็นห่วง
ครับ
เฮ็ดหันเฮ็ดนี่ยันล้มยันหยัง
แม่นครับ
ว่าเฮ็ดหยังก็มีแต่แม่แหละส่วนลูกนึ่งข้าวนึ่งน้ำซักเสื้อผ้าล้างถ้วยล้างชามบ่ให้เพิ่นเฮ็ดหยังจักอย่าง สงสารเพิ่น
ครับ
บ่ให้เพิ่นเฮ็ดปะทุปะทะยันแพ้เด็กในท้องย่อเครื่องนักย่อหยังแม่ก็บ่ให้ย่อ คนท้องบ่ให้ย่อ
มันมีแม่นี่จบเลยบ่ไปก็เฮ็ดได้ซ้ำบ่ไปเฮ็ดได้เลยพี่น้อง อืม กระบุก โอ้ยมันนั่นน่ะ แต่มื้อนี้บ่ค่อยมีแมงวันเนาะแม่เนาะ ใครเนี่ย
มีบ่หลายปานใด
<laughs>
ไปแน่มื้อนี้
โอ้แซ่บเนาะ หอมป้อม ผักอันนี้มันเข้ากันดีนะบ่ละพาย
งามโหระพาค่ะ
เนี่ยก็แม่
งามหมาโหระพา
เอองามครับ
ใบมันใหญ่
แม่เรากินตำหุ่งบ่ได้บ่ไปกินตำหุ่ง ย่างกุ้งก็ย่างให้เพิ่นล่ะครับแม่นว่าเป็นต้องกินนั่นกินดิบ <laughs> อากาศมื้อนี้บ่อยากให้เบาเลยพี่น้องร้อนแห้งเนาะแม่เนาะ
แดด
แดดดีขนาด
แดดฮ้อนเลยมื้อนี้
ครับ
แดดเป็นแดด
เมื่อวานนี่ครึ้มมื้อนี้แดด
ว่านฝนตก
<laughs>
มื้อนี้แดด
ยังไงเจ้าตัดไม้ กินแม่เนี่ย
กิน
<laughs> เตือนมาเครื่องโล่งว่านนี่พี่น้องเอ้ยได้บักหลาย โอ้ยแกงยากเนี่ยโตแกงยาก
ก็พอกินโล200กว่าบาทก็บ่แพงธรรมดา
ครับผม ถ้ามันตกไปทางบ้านเฮาก็สิแพงเนอะ
ถือกูพุ่นแพงอยู่พุ่น
เขาคิดค่าขนส่งนะแม่เนาะ
อยู่พุ่นกุ้งทำนี่ 300 บาทเลยพุ่นน่ะ
อืมครับ โอ้แพง
อยู่พุ่นน่ะ
เขาคิดค่าเขานำไปมั้ง คิดค่าเขาขนไป
แต่มันก็ไปทางไทยมาทางเวียดแน่กุ้งฮะ
โอ้ทางเวียดนามก็หลายบ่แม่
ทางเวียดนามก็เอาเขามา
อืม
กุ้งหมึก
ครับ
ตัวร้ายก็ทางเวียด เอามา
ครับผม ทำยังไงรถพี่น้องภาษาใจ อืม กุ้งมันใส่ตู้เย็นไปมันเลยแกะยาก
บ่แล้วเฮาก็เฮาปิ้งเพราะมันอันนั้นซื่อๆอันนี้เฮาบ่ได้ปิ้งเพราะว่ามันนั่นบันไดมันก็แกะแบบนี้
อืม เอา เอาถ้าปิ้งใหม่เลยมันจะแกะง่ายบ่แมว
เฮาปิ้ง ปิ้งทุกๆเลย แกะง่าย
อืม ครับผม โอ้ว่าไปกินผู้เดียวเกือบหมดถาดนะแม่เนาะ
ตำบักหุ่ง
อืม
พอครับพอ
โอ้ ให้บ่
ตำบักหุ่งเด้อ
<laughs>
ตำบักหุ่ง
เอาไงอ่ะ ยางมาเบิ่งกุ้งเพิ่น อังกินยางลงอีพ่อเนี่ยมัดมือ
พอแล้วค่ะ
ไม่ยิ้มแล้วครับ
เห็นไหม
เอาพอไปกันสิยิ้มกันนะครับ นี่ตำบักพริกดิบด้วยพี่น้อง บ่แม่นพริกแห้ง นี่บ่าวเพชรใส่พริกดิบ ยอด ดาบมันจะแกะยากเนาะ เอาอีล่าไปนำกุ้งตัวนี้นะครับ เฮ้ย สุดยอด สุดยอด ก่อนมากินหนาเด้อพี่น้อง เที่ยงมินลิ้น <laughs> ยอดเลย ก่อนมากินหนา ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือการโชว์แซ่บเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ผู้ใดมักคลิปนี้นะครับเด้อ มีแนวสิเว้าสุดท้ายนี่ก็ฮักพี่น้องทุกผู้ทุกคน เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ฮักแพงแบ่งปันเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมตีระฆังครับ